ต่อเนื่องกับการประชันความเป็นสุดยอดขบวนเทียนโคราชประจำปี 2558 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และเงินรางวัลมูลค่า 140,000 บาท นำเสนอเรื่องราวพุทธประวัติและเทิดพระเกียรติในหลวงผ่านความวิจิตรบนเส้นทางการแข่งขันที่เข้มข้น สู่การเป็นสุดยอดคนทำเทียนโคราช ในสารคดีชุดคนทำเทียน ที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับหลากหลายแง่มุมของการประชัน เพื่อชิงความเป็นสุดยอดคนทำเทียน หลังจากผ่านพ้นไป 4 วัด ในตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสแบบเจาะลึกกับเบื้องหลังคนทำเทียน ไปดูกันว่ากว่าจะกลายมาเป็นต้นเทียน ที่เล่าเรื่องราวได้อย่างวิจิตรนั้น พวกเขาต้องเคี่ยวเข็นฝีมือกันแค่ไหน การทำเทียนหนึ่งขบวน พวกเขาต้องทำงานกันอย่างไร ไปติดตามพร้อม ๆ กันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดินทางมาถึงตอนที่ 5 กันแล้วนะครับ กับการติดตามเรื่องราว และค้นหาสุดยอดคนทำเทียนของทั้ง 10 วัด
และในวันนี้ค่ะเราจะพาไปติดตามเบื้องหลังของคนทำเทียนอีก 2 ทีมค่ะนั่นก็คือทีมจากวัดโบสถ์คงคาล้อม
ครับ
และวัดโนนหมันนะคะ พูดถึงเบื้องหลังแล้วหลายคนคงเข้าใจค่ะว่าคงเกี่ยวข้องเฉพาะช่างแกะสลักเทียนเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วค่ะพอลล่าอยากจะบอกเลยว่ากว่าจะมาเป็นเทียนที่สวยงามอย่างให้เราได้ชมกันเนี่ยนะคะ ทุกกระบวนการล้วนมีความสำคัญมากๆ ถ้าพูดแล้วไม่เห็นภาพเดี๋ยวตามพวกเราสองคนไปเลยค่ะเชิญค่ะ
ในเรื่องของ รางวัลนะก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ชาวบ้านเราคาดหวังนั้นที่สุดก็คือความสามัคคีของคนในชุมชน
เรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่มากครับถ้าไม่มีทุนก็ทำไม่ได้กำลังอกกำลังใจก็จะพากันท้อแท้เปล่าๆถ้ามีเงินทุนสักก้อนหนึ่งก็จะพอทำได้
ท่านผู้ชมค่ะและตอนนี้พอล่าเดินทางมาถึงวัดโนนหมันอำเภอโนนสูงแล้วนะคะ ซึ่งเรื่องราวของวัดโนนหมันนั้น จะมีความน่าสนใจ แตกต่างจากวัดอื่นอย่างไร แต่ตอนนี้พอล่ารับรองกับท่านผู้ชมเลยว่าน่าสนใจแน่นอนเดี๋ยวตามพอล่ามากันเลยค่ะ
วัดโนนหมัน อำเภอโนนสูง เอกลักษณ์การทำเทียนของที่นี่คือความแข็ง ไม่ใช่แข็งที่ลาย ไม่ใช่แข็งที่หุ่น แต่แข็งที่พลังของคนทำเทียน ที่จะผลักดันและรักษาไม่ให้การทำเทียนของพวกเขาหายไปจากชุมชน ด้วยความมุ่งมั่น พวกเขาได้มองข้ามปัญหาและอุปสรรคต่างๆ สู่การสร้างสรรค์ต้นเทียนที่วิจิตรให้ทุกคนได้รู้ว่าความตั้งใจของคนโนนสูงนั้น สามารถสร้างสรรค์ขบวนเทียนได้ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใคร
และตอนนี้ค่ะซ้ายมือของพอล่านั่นคือช่างบัวค่ะก่อนอื่นขออนุญาตสวัสดีช่างบัวก่อนนะคะสวัสดีจ้า ช่างบัวคะอยู่กับการวงการทำเทียนมากี่ปีแล้วจ้ะ
20 กว่าปี
20 กว่าปีแล้ว นางอยากรู้จังเลยว่าตั้งแต่ สมัยช่างบัวตอนเป็นเด็กน้อยจ้ะกับในตอนปัจจุบันนี่บรรยากาศของการทำเทียนของวัดโนนหมันนี่แตกต่างกันไปยังไงบ้างจ้ะ
แตกต่างแต่มันมีความรู้ความคิด มากกว่าจะเป็นเด็กน้อย
จ้ะตอนเด็กน้อยนี่เป็นยังไงคะบรรยากาศตอนช่างบัวยังเป็นเด็กน้อยตอนที่ พ่อแม่มาทำเทียนกันมาก็วัดมีพระมีชุมชนโรงเรียนมีครูมีอะไร
แต่ มีเยอะ
จ้ะตอนนั้นคนเยอะ
มีเยอะอยู่ คนเยอะเยอะกว่านี้อีก
เยอะกว่านี้อีกอันนี้คือแสดงว่าเปลี่ยนไปมากเลย
เปลี่ยนมากแต่ก่อนรวมกันดี
แล้วปัจจุบันนี้เป็นยังไง อ๋อ
ตามชุมชน
เมื่อก่อนนี้มีส่วนไหนมามั่งจ้ะอย่างทำขบวนเทียนบ้านเองเนี่ย
อาจารย์มากที่สุดเลยอาจารย์สอนโรงเรียนน่ะ
อ๋ออาจารย์สอนนักเรียนนั่นคือคุณครูในโรงเรียนนั่นเอง
อันเนี้ยมาช่วยมากอยู่ช่วงนั้น
จ้ะ ค่ะ แล้วเด็กน้อยล่ะคะเด็กน้อยเยาวชน
เด็กหน่อยก็มา เล่นมาอะไรมาโยกกันธรรมดาเด็กหน่อยเนาะ
มาตามพ่อกับแม่เขา
อันเดียว
คนเยอะว่างั้นเถอะ
พ่อแม่ อันเดียว
แล้วเราปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะอาจารย์
นะ
ปัจจุบันนี้
เปลี่ยนไหม
ค่ะปัจจุบันนี้ทุกวันนี้เป็นยังไงคะ
เขาไม่ค่อยจะเข้ามาทำอะไรเขาว่าแต่เองรับจงรับจ้างของพระแบบนี้นะ
อ๋อ
เขาไม่รู้อะไร ที่เห็นเขาที่ผมเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
เวทนาของ พระองค์เนี่ย
ค่ะ
นับถือท่านเป็นลูก
โอ้
ก็ต้องมาช่วยท่านให้เสร็จงานเสร็จการ
ค่ะ โอ้โห ดูตาช่างบัวตอนนี้โรยมากนะคะต้องบอกว่ามาด้วยใจศรัทธาจริงๆแล้วก็ช่างบัวพูดได้ชัดตรงมากบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยคนจะเยอะกว่านี้เนาะช่างบัวเนาะแต่ปัจจุบันนี้ห่างเหินกันมากขึ้นนะคะ ช่างบัวอยากจะฝากอะไรถึงเด็กน้อยถ้าเกิดเขาได้มีโอกาสมาดูสารคดีของเราอยากจะบอกอะไรเขา
ไหน
กับมรดกทางวัฒนธรรมที่เราสานต่อกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่จ้ะช่างบัวอยากจะฝากอะไร
โอ้อยาก จะให้มาดูแลให้มา ไอ้นั่นงานการเสริมสร้างต่อ
ค่ะ
บางทีเราหมดอายุไปแล้ว
ค่ะ
เราจะได้ทำต่อจากว่าเราไปอีกช่วยพระช่วยไปอีก เท่านั้นแหละ
ค่ะ แล้วช่างบัวกลัวไหมว่าจะไม่มีเด็กมาทำต่อเหมือนช่างบัวงี้นะ
จะให้อย่า ผมก็กลัวอยู่แล้ว
ช่างบัวนี่จบมาทางนี้ทางตรงเลยไหมคะหรือว่า
ไม่มีเลยเหลือทาง
มีใครเป็นครูสอนคะช่างบัวค่ะกว่าจะเข้าใจ แนวคิดแล้วก็ขึ้นรูปได้แบบทุกวันนี้ค่ะเรียนรู้จากไหนคะ
นั่นแหละ หลวงพ่อหลวงจารย์ตรงนั้น
อ๋อพระอาจารย์นะคะปีนี้ช่างบัวคาดหวังว่าวัดโนนหมันของเราเนี่ยรางวัลนี่ มั่นใจแค่ไหนคะว่าจะชนะ
คอยดูแต่ฟิตไลน์แล้ว
นี่
<laughs>
ถ้าเกิดให้บอกอันดับนี่น่าจะอยู่ที่อันดับที่อะไรคะ
ยังไม่แน่ครับเพราะว่าเรียนเทียนมันแบบว่ามันไม่มีช่างจะทำได้เน้นแต่ว่าช่างเองไม่ต้องจ้างใครเอาแต่คนที่ชุมชนทำ
เท่าที่มี
เท่าที่
แต่มีใจว่างั้นเถอะ
มีใจศรัทธา
ไม่ได้นี่เสียใจไหมนางถามตรง
ให้ช่วย ไม่เสียครับ
ไม่เสียใจทำไม
ครับไม่เสียใจเพราะว่าเราไม่ได้มีช่างมาจ้างช่างมาเราทำด้วยกำลังศรัทธาของเรา
ค่ะ
ก็งบประมาณในการทำเทียนอย่างน้อยๆก็ 150,000ขึ้นไป ถามว่าทุนในการทำเทียนแต่ละปีก็ คงไม่พอนะ แต่ก็ยังได้รับความร่วมมือจากประชาชนทั่วๆไปสนับสนุน ก็เพิ่มเติมก็หากลบการใช้จ่ายก็คือคงที่ ก็ทุนนั่นแหละเป็นทุนในการทำ ทุกเทียนตลอดมา ความคาดหวังก็คืออยากจะให้ประชาชนชาวบ้านมีส่วนร่วม มีความสามัคคีกัน เพราะว่าเป็นแนวคิดของ การทำเทียนตลอดมาอยากให้เยาวชนเข้าวัด แล้วก็อยากให้ ไม่ทิ้งศิลปะในการเช่นประเพณีของเราตั้งแต่ ดั้งเดิมมา เป็นศิลปะวัฒนธรรมเช่นลายกนกไทยต่างๆไม่ให้สูญหายไป
และท่านผู้ชมคงได้เห็นไปแล้วนะคะว่ากว่าจะออกมาเป็นขบวนเทียนที่สวยสดงดงามอย่างสมบูรณ์นั้นนอกเหนือจากอุปสรรคและปัญหาแนวคิดการเล่าเรื่องและต้นแบบการถ่ายทอดออกมาทางความสวยงามของต้นเทียนนั้นล้วนมีความสำคัญมากๆค่ะแต่ความน่าสนใจของวัดโนนหมันยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะแต่ว่าเราจะพาท่านผู้ชมติดตามไปดูกันก่อนว่าในส่วนของพี่ดอมที่วัดโบสถ์คงคาล้อมนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามพระไปเลยค่ะ
วัดโบสถ์คงคาล้อม อำเภอโชคชัย เจ้าของรางวัลรองชนะเลิศขบวนเทียน 2 ปีซ้อน และรางวัลชนะเลิศขบวนแห่ 12 สมัย ลวดลายการแกะสลักที่ใช้ลายไทยเป็นลายพื้นฐาน และแตกยอดสร้างสายลายใหม่ ประกอบลงบนต้นเทียนได้อย่างวิจิตรอ่อนช้อย คืออัตลักษณ์ความงามที่โดดเด่นของที่นี่ ซึ่งมีความสามัคคีเป็นเบื้องหลังความงามและความสมบูรณ์แบบทั้งปวง
ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดโบสถ์คงคาล้อมอำเภอโชคชัยนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปตามติดชีวิตคนทำเทียนวัดโบสถ์คงคาล้อมกันเพราะว่าวัดนี้มีดีกรีเป็นถึงรองชนะเลิศอันดับที่ 1 2 ปีซ้อนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาตามดูว่าปีนี้จะสามารถรักษามาตรฐานเป็นรองอันดับ 1 ได้สมัยที่ 3 หรือไม่นะฮะหรือว่าจะสามารถสร้างเซอร์ไพรส์คว้าถ้วยรางวัลชนะเลิศมาครองให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวชุมชนวัดโบสถ์คงคาล้อมกันไปติดตามชมพร้อมกันครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับหลวงพี่ตึงนะครับวัดโบสถ์คงคาล้อมนะครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการออกแบบนะครับแล้วก็ลงมือทำด้วยตัวของหลวงพี่เองเลยนะครับนมัสการหลวงพี่ครับ หลวงพี่ครับพูดถึงคอนเซปต์ปีนี้ของวัดโบสถ์คงคาล้อมครับผม
คอนเซปต์ปีนี้ก็ตามท้องเรื่องก็คือการนำแนวความคิดนะที่คณะกรรมการได้ให้กรอบความคิดมาก็คือในเรื่องของเอกลักษณ์ของเมืองโคราชและก็พุทธประวัติและการเฉลิมพระเกียรติ
ครับ ครับ
นะเราก็จับมาผสมผสานกันให้ออกมาในรูปแบบของขบวนเทียนพรรษา นะก็นำปรัชญานะของในหลวงนะก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องน้ำทีนี้เราก็ย้อนไปศึกษาในพุทธประวัติ
ครับ
นะที่มีความสำคัญกับน้ำอย่างไรนะเราก็ไปได้ตอนที่พระพุทธองค์นั้นเกิดเป็นนะมัจฉาชาดกนะก็
อ๋อ
เห็นความสำคัญของน้ำเช่นเดียวกับในหลวงที่น้ำนั้นมีความสำคัญต่อประชาชน แล้วก็หมู่มวลสัตว์ทั้งหลาย เอกลักษณ์ของโคราชนะก็คือการนำรูปสัญลักษณ์นะที่เกจิอาจารย์
ครับ
นะก็คือหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะที่ ชาวโคราชให้การนับถือนะเราก็ทำมาเป็นรูปปั้นนะรูปเหมือน
ทีนี้มันจะพ่วงถึงกระบวนการการเตรียมไหมครับหลวงพี่ครับระยะเวลาอย่างเงี้ยฮะ
เกี่ยวเนื่องกันบางงานบางส่วนนั้นถ้า เราคิดรูปแบบที่แตกต่างไปเยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะเกิดงานที่ว่ามันยากขึ้น
ครับ
มันจะทำให้กินเวลาไป
แล้วในส่วนของปัญหาล่ะครับหลวงพี่
นะปัญหาในเรื่องของนะการทำเทียนนั้นก็ย่อมจะมีบ้างนะเพราะมันเป็นการช่วยเป็นงานช่วยกันนะบางคนอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างเราก็เป็นตัวกลางที่จะช่วยประสาน
ครับ คุณผู้ชมครับและนี่คือเอกลักษณ์อีกหนึ่งสิ่งนะครับของวัดโบสถ์คงคาล้อมที่เกิดจากการร่วมด้วยช่วยกันเราจะตามไปดูนะครับการร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชนผ่านการแสดงขบวนรำหน้าขบวนแห่เทียนนะครับวันนี้ต้องนมัสการลาหลวงพี่ก่อนนะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่จะทำให้ขบวนเทียนของวัดโบสถ์คงคาล้อมเกิดความสมบูรณ์มากที่สุดนั่นก็คือการรำประกอบขบวนนั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้ผมอยู่กับสองท่านที่จะมาให้ข้อมูลกับพวกเรานะฮะนั่นก็คือลุงสวัยนะครับแล้วก็ป้าภาพสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมเริ่มจากลุงสวัยก่อนคุณลุงบอกนิดนึงว่าปีนี้เนี่ยเทคนิคของ กลองยาวของวัดโบสถ์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เตรียมพร้อมครับมีความพร้อมตลอด
ครับ
ครับ
การรวบรวมไพร่พลกำลังพลสรรพกำลัง
ก็คงอีกไม่นานครับพอใกล้ๆจะถึงประมาณสัก20 วันก็จะถึงวันที่จะเดินทางไปประกวด
ครับ
ก็จะต้องเรียกมาซ้อมกัน ครับ
จำนวนคน
จำนวนคนก็ นางรำก็ประมาณถึง 40-50 คนแล้วก็กองยาวก็ประมาณ20 กว่า
รวมแล้ว 50 60 70 คน
เยอะ ครับอย่างน้อย70
มี ลุงสวัยเดินมากี่ปีแล้วครับ
ทั้งหมดนี่13 ปีได้มั้งครับ
13 ปีกับขบวนแห่เทียนวัดโบสถ์
ครับ 13ปี ครับแห่เทียนวัดโบสถ์ ครับ
ป้าภาพครับป้าภาพกี่ปีแล้วครับ
เช่นกันค่ะ
เท่าไหร่ครับ
พอๆกันประมาณ13 ปีค่ะ
อายุเหรอฮะ
โอ้อายุเหรอคะ
ครับ <laughs> โอ้ ผมแล้วเลยไม่ใช่อายุถึง13 ปีเหมือนกันแสดงว่ารุ่นบุกเบิกว่างั้น
ใช่ค่ะรุ่นบุกเบิกจะอายุเท่าไหร่
ครับ
ขอให้ช่วยกันร่วมมือร่วมแรงขอให้สามัคคี
ครับผม
ใช้ได้หมดค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยชุดสวยๆแบบนี้นะเหมือนเดิมทุกปีไหมหรือว่าเปลี่ยน
ไม่เหมือนเดิมค่ะ
ทุกปีเลย
เปลี่ยนทุกปีวิ่งตัดทุกปี
วิ่งตัดทุกปี
ค่ะ
แล้วชุดเก่าๆเอาไปไหนครับ
เอาไปวาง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 ไปโชว์
โอ้ ป้าทำแล้วได้อะไรครับ
ได้ทำค่ะภูมิใจ ภูมิใจค่ะได้ทำแล้วได้บุญด้วยค่ะ
ป้าได้ทำ
แล้ว
ก็ได้ทำแล้วได้บุญ
แล้วก็เพลิดเพลินกับพี่น้องที่ว่าร่วมแรงร่วมใจกันสามัคคีกันที่ว่าอะไรก็ได้
ทีนี้ป้าภาพครับผมขออนุญาต คุณป้าขยับมาทางนี้นิดนึงฮะผมจะคุยกับนี่เลยคนสวยมาหาพี่หน่อยค่ะ เรียนก็ต้องไปเรียน วันหยุดก็ไม่ได้ทำอะไรเลยต้องมาซ้อมทำไมหนูต้องมาคะ
อยากรำ
อยากรำ ไม่ได้เตรียมเนาะอันนี้ไม่ได้เตรียมเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ความในใจล้วนๆเลยหนูรำมากี่ปีแล้วคะ
ปีนี้ปีที่2
ปีนี้ปีที่2แล้วจะมีต่อไปไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่เอา เป็นเรื่องของอนาคตเนาะป้าเนาะต้องบอกว่าความสำคัญนี้คือความสมัครสมานสามัคคีของพ่อแม่พี่น้องชาววัดโบสถ์คงคาล้อมนะครับเราจะได้เห็นด้วยตาของทุกๆท่านอย่างแน่นอนในวันแห่เทียนพรรษาโคราชปีนี้รับรองว่า เด็ดแน่ครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าแต่ละวัดนั้นแตกต่างกันเลยทีเดียวแล้วค่ะระหว่างวัดโบสถ์คงคาล้อมและวัดโนนหมันนะพี่ดอมค่ะ
ซึ่งเชื่อว่าแต่ละที่แต่ละวัดนะครับย่อมเผชิญปัญหาที่แตกต่างกันออกไปครับ
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะคะพี่ดอมค่ะทั้งสองวัดเลยค่ะ
ทุกท่านสามารถร่วมเชียร์และให้กำลังใจกับคนทำเทียนโคราชได้ที่นี่นะครับและพบกับเราทั้งสองคนได้ใหม่ในตอนต่อไปของสารคดีชุดคนทำเทียนสารคดีที่จะพาทุกท่านไปรู้จักกับสุดยอดคนทำเทียนแห่งเมืองโคราชอย่างที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ด้วยเบื้องหลังที่เพียบพร้อมทั้งงบประมาณและกำลังคนสู่ผลงานเบื้องหน้าที่วิจิตรงดงามขบวนเทียนวัดโบสถ์คงคาล้อมในปีนี้มาในรูปแบบของการถ่ายทอดเรื่องราวผ่านงานไทยประยุกต์ต้องมาลุ้นกันว่าจะสามารถชนะใจกรรมการและผู้ชมเพื่อเป็นสุดยอดคนทำเทียนแห่งปีหรือจะยังคงรักษาศักดิ์ศรีของความเป็นรองแชมป์2ปีซ้อนของพวกเขาไว้ได้หรือไม่นั้นต้องคอยติดตาม วัดโนนหมันกับความหวังที่จะได้สืบทอดประเพณีแห่เทียนและถ่ายทอดภูมิปัญญาของคนทำเทียนไปสู่คนรุ่นหลังให้ได้สืบต่อและรักษากันไว้คือแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้คนกลุ่มเล็กๆที่ร่ำเรียนวิชาทำเทียนโดยวิธีครูพักลักจำยังคงมุ่งมั่นที่จะทำขบวนเทียนพรรษาของพวกเขาให้ได้เจอจรัสอวดสายตาผู้มาร่วมงานแม้จะมีอุปสรรคด้านบุคลากรและงบประมาณสนับสนุนแต่ด้วยใจที่มุ่งมั่นนั้นสำคัญกว่าอื่นใดเมื่อมีความหวังใจจึงสู้และทำออกมาอย่างดีที่สุดเรื่องราวของทั้งสองวัดจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามชมกันได้ในสารคดีชุดคนทำเทียนในตอนหน้าครับ